ไปแลกกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับก็ได้มีการลงนามข้อตกลงความร่วมมือนะครับในการสร้างภาคีเครือข่ายเพื่อเตรียมความพร้อมในการพัฒนาและใช้ประโยชน์จากสมุนไพรกัญชากัญชงและกระท่อมนะครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับจัดขึ้นที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชมีศาสตราจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์นะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือร่วมกับกรมการแพทย์แผนไทยและก็และแพทย์และการแพทย์ทางเลือกนะครับพร้อมด้วยบริษัทเอกชนอีกหกบริษัท
ค่ะ
เพื่อดำเนินโครงการวิจัยด้านกัญชากัญชงและกระท่อมรวมว่าสิบโครงการโดยมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับก็ได้ตั้งคณะกรรมการกำกับการวิจัยและพัฒนา และใช้ประโยชน์นะครับจากกัญชากัญชงกระท่อมขึ้นเพื่อส่งเสริมการพัฒนางานวิจัยและนวัตกรรมสำหรับตอบโจทย์ตอบความต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศพร้อมสนับสนุนพื้นที่วิจัยแก่ภาคเอกชนนะครับเพื่อที่จะเข้ามาพัฒนาสายพันธุ์ระบบปลูกและก็การผลิตกัญชากัญชงและกระท่อมอีกว่าหนึ่งร้อยสามสิบราย
ค่ะนอกจากนี้ก็มีการสนับสนุนนะคะให้ภาคเอกชนได้เข้าถึงเครื่องมือวิทยาศาสตร์เพื่อการวิเคราะห์ทดสอบด้านห้องปฏิบัติการและภายใต้โครงการวิจัยเหล่านี้นะคะมีนักวิจัยของทางมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์รวมกับมหาวิทยาลัยอื่นๆกันค่ะเข้าได้ร่วมมือกันกับนักวิจัยของภาคเอกชนในการพัฒนาวิจัยด้านสมุนไพรกัญชากัญชงและกากระท่อมว่ามากกว่าสิบราย
ครับ ครับ ครับ
ภายในงานค่ะมีการจัดแสดงผลิตภัณฑ์จากกัญชากัญชงกระท่อมและกระพืชสมุนไพรต่างๆนั่นไม่ว่าเป็นกาแฟกัญชาชากัญชาคุกกี้กัญชามาฝรั่งกัญชานิยากล่องดังผันปลือเคี่ยวกันเพลินเคี่ยวไปยิ้มไปนะคะ
ครับ น่าน่า น่าลองน่าลองนะอารมณ์ดีทีเดียว
ในปัจจุบันค่ะก็ปรากฏว่าอย่างที่เรารู้กันและมีได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายนะคะทางด้วยสรรพคุณทางการแพทย์และการใช้เพื่อดูแลสุขภาพอีกทั้งในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
โควิด สิบเก้า ก็ทำให้ประชาชนนิยมบริโภคผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ ครับผมส่วนความคืบหน้าของการออกกฎหมายเกี่ยวข้องกับกัญชากัญชงโดยเฉพาะประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องที่ระบุชื่อยาเสพติดให้โทษประเภทห้าก็คือมีการปลดกัญชาออกจาก ยาเสพติดนะครับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับนายอนุทินชาญวีรกูลก็ได้ลงนามไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าประกาศนี้นะครับจะมีผลในหนึ่งร้อยยี่สิบวันหลังจากประกาศในราชกิจจานุเบกษานั้นหมายความว่าวันที่เก้ามิถุนายนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถึงจะมีผลเต็มทีนะครับสำหรับประกาศของกระทรวงสาธารณสุขในการปลดล็อกกัญชาแต่ประชาชนถ้าจะปลูกตอนนี้ยังผิดกฎหมายอยู่นะครับอย่าแคบอย่าแคบรอยแป๊บเดียวนะครับเดือนเดือนมิถุนา
ค่ะ ค่ะ อ่า เก้ามิถุนาคอยปลูกค่ะฟังกันดีๆนะเดี๋ยวพอว่าใครมาทักมาทวงแล้วเที่ยงวะแล้วก็ให้ปลูกได้เลย
ครับผม อ่าเที่ยง ไม่ได้นะครับ
เข้าให้แล้วแต่ว่ายังไม่เริ่มบังคับใช้นะคะ
ครับผม